โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมสล็อตที่น่ารักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตอีกเช่นเคยนะทุกคนอ่ะวันนี้มาแบบหมวกแบบญี่ปุ่นเกาหลีอะเซ็กซี่นะคะทุกคน <laughs> อ่ะก่อนรับชมรีวิวนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะ เป็นกำลังใจให้ช่องทีเด็ดสล็อตด้วยนะคะทุกคน เข้าสู่หน้าเกมโรมาเลกาซี่เป็นที่เรียบร้อยนะ วันนี้มาแบบ งบจุกๆ หนักๆ หลักครึ่งหมื่นนะ5-6 พันนะทุกคนอ่ะ สำหรับที่ผ่านมานะ ก็ขอขอบคุณนะทุกท่านที่เป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะทุกคนถ้าอยากให้เรารีวิวเกมไหน ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ หรือใครมีสูตรหรือเทคนิคดีๆนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันที่ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ช่องทีเด็ดสล็อตนะคะอ่ะก็ พร้อมแล้วกับการรีวิวนะอ่ะถ้าอยากเล่นเกมก็ลิงก์เล่นเกมอยู่ที่ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะทุกคนไป วันนี้ ขออนุญาตเลยแล้วกัน เบ็ด100นะ ไปกันเลย ส่วนใหญ่ช่องของเรานะคะ ก็ถ้าใครเป็น FC หรือว่าเป็นคนที่ติดตามบ่อยๆก็จะรู้แล้วว่าเราจะชอบรีวิวเป็นเกมโรมากับโรม่าเลกาซี่2เกมนี้นะทุกคนที่แบบ รีวิวบ่อย <laughs> รีวิวบ่อยจริงๆ อ่ะ 400 จัดไป สุดจัด สุดจัด เงียบอะทุกคน <laughs> เงียบมากเลยนะ ขยับสัก200ดีกว่า มา ปกติถ้างบไม่เยอะไม่กล้าเล่นเบส200ทุกคนก็แบบลังเลอยู่ แต่ถ้าได้ อุ๊ย อีกรอบเดียวเท่านั้น หูย เกือบได้ฟรีเกมเบส200 ขอได้ไหมขอได้ไหมอ่ะ บอกเลยว่าเหนียวคิดว่าเหนียวอ่ะมา250โอ้โหเข้าฟรีเกมหรือว่าโบนัสนะจึ้งเลยนะทุกคน ดุดันนะดุดันดุดัน <laughs> เราเนี่ยดุดัน ยังไงยังไงดี <laughs> ไม่เอานะเกรงใจไม่มีหรอกเกรงใจ ไม่เอานะเกรงใจไม่มีหรอกเกรงใจ โหทุกคนเราขาดทุนไปแล้วนะตอนนี้ 1,000 นะเรามา 6,000 นะ 6,400 6,200 จำไม่ได้นะอ่ะไป ลด bet 100ลงตอนนี้เราจะเล่นอยู่2 bet เป็น bet 100กับ bet 200แล้วทุกคน ทำไมถึงแบบ ทุกคนอาจจะถามว่าทำไมไม่กล้าแบบใจวัดใจเล่นหนักๆเลยเนี่ยเราต้องบอกว่าเงินที่เล่นนั้นมันเป็นเงินของเราจริงๆนะทุกคนคือ เสียเราก็เสียเองได้เราก็ได้เองนะมันก็เลยเกิดความแบบยังไม่ใจพอนะทุกคน อาจจะมีปรับเบ็ดขึ้นลงบ้างนะแต่สำหรับใครที่ติดตามเราเนี่ยก็จะรู้ว่า มีขึ้นมีลงกับการปรับเบ็ดที่เราเคยบอกไว้ อ่ะฮะ ตามนั้นเลย โปรเดิมนะลูกค้าทุกคนสมาชิกทุกคน สมัครใหม่ได้รับเครดิตฟรีนะ 50% นะตอนนี้รับสูงสุดได้ถึง 1,500 บาทนะทุกคน ไปตำ โอ้โห เกือบจะได้ช็อกฟิลแล้วนะ <laughs> ช็อตฟิลหรือเปล่าอะไรอะช็อตฟิลเหรอเขากำลังฮิตกันนะ โอ้โหวันนี้เหนียวมากมาครึ่งทางแล้วทุกคน ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย 375 มาแล้ว มาแล้วจ้าอีกทีเดียว เรียบร้อย มันต้องอย่างนั้น เนี่ยแหละเขาเรียกช็อตฟิลใช่ไหมช็อตฟิลใช่ไหมไอ้ bet 100เข้าฟรีเกม10หมุนนะ อ่ะรอบนี้แหละ คืนทุนนะ คืนทุนคืนกำไรนะ แต่ละดอกแต่ละดอกแต่ละดอก กำไร500 1,000เอาแล้ววันนี้รู้สึกว่า วันนี้ไม่ค่อยปังเท่าไหร่สำหรับดวงของใครของมันสงสัยหมวกสีน้ำเงินจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะทุกคน สงสัยต้องใส่หมวกสีแดง เกี่ยวหรือเปล่า เฮ้ย ดอกนี้ ให้มันสุด โอ้โห ฟรีในฟรีไหม อีกทีเดียวฟรีในฟรีนะ อ้าว 475 แม่เจ้า เริ่มเหนียว เริ่มเหนียว อีกทีเดียวโล่แดง แซงทักทาง แซงทุกทาง ได้ไป 2,000 นะ โอเค ถือว่าได้ทุนคืนนะทุกคน 6,800 เอ้ย เราได้ทุนคืนแล้วทุกคน อะ ทีนี้นะ ก็จะเหลือแต่กำไรแล้วนะ จะเดินไปทางไหน จะลดเบสเพิ่มเบส ยังไง คิดสิ คิด คิดสิ คิด คิดสิ คิดสิ คาปูชิโน่นะทุกคน เอสเปรสโซ่นะ อาราบิก้านะทุกคน มา ขออนุญาตลดแล้วกัน เราไม่กล้าเล่นหนักแล้วอะ เพราะว่าแบบมันเพิ่งได้ทุนคืนอะทุกคน เข้าใจเราด้วยนะ โบนัส โอ้ย ถ้าโบนัสเข้าอีกนี่จึ้ง ไม่เป็นไร ขอทุน ขอทุน ขอกำไร ขอทุน ขอกำไร สิงโตลง เลิศ เลิศมากแม่ ฟรีเกมอีก อ้าย ถามจริง ไม่น่าลดเบสลงเลยนะทุกคน โอ้โห หวาดเสียวตอนท้ายนะ ไม่เป็นไร เบส 80 ก็โอเคอยู่ เริ่มกันเลย อุ๊ย Y2 ว้าย อีกทีหนึ่งได้ไหม โอ้โห เหนียวจัด เริ่มเหนียว ได้ไป680อ่ะ นี่แหละกำไรเราทุกคน 7,000 แล้วนะ คอมโบอีกสักรอบไหมล่ะ วันนี้ค่อนข้างอยู่กันยาวเลยนะทุกคน เกมมันยากอะนะ วันนี้ต้องแบบใช้วิจารณญาณในการรับชม <laughs> โอเค วันนี้นะก็พอสมควรนะทุกคน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปมากกว่านี้นะ วันนี้ก็มา 6,000 นะที่เราเห็นกันนะ อ่ะ 6,000 ลดลงเลย 3,000 4,000 เกือบตายมาเข้าฟรีเกมนะ เบ็ดร้อยนะคะ แล้วก็ชุบชีวิตขึ้นมาได้นะ ตอนนี้แตกไปอีก 680 แล้วรวมทุนรวมกำไรนะ ได้กำไรไปรวมแล้ว7ไม่ใช่ประมาณ 900 เกือบ 1,000 นะ เพราะว่าเรามา 6,000 เนาะ ได้ไป 1,300 ประมาณนั้น อ่ะ ไม่ถึง 10 นาทีได้เงิน 1,300 กลับบ้านไป อ่ะ ถ้าลูกค้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องทีเด็ดสล็อตด้วยนะคะ ไว้วันหน้าวันไหนๆวันดีๆนะ <laughs> เราก็จะมาบอกเทคนิคและก็สูตรนะทุกคนถ้าอยากเล่นเกมก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ